สวัสดีนะคะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์อีกนะคะ แม่พรก็จะมาขอพาติดสถานการณ์ตรงนี้อีกนะคะ เป็นช้างนะคะ ทยอยออกมานะคะ เสร็จจากการถ่ายหมู่ถ่ายกลุ่มก็ทยอยออกมานะคะ ทยอยออกมาแล้วนะคะนี่นะคะหลายเชือกค่ะหลายเชือกอลังการมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ เป็นโขลงเป็นขบวนเลยนะคะ เป็นโขลงเลยค่ะเป็นโขลงเลยนะคะ คุณยายอยู่ไหนเนาะคุณยายนวลจันทร์ คุณยายอยู่โน่นนะคะ อืม คุณยายอยู่โน่นคุณยายนวลอยู่ทางโน้นนี่นะคะ ทยอยออกแล้วนะคะทยอยออกแล้วค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะทยอยออกแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะทยอยออกแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะหลายเชือกก็ยังไม่ออกมานะคะค่อยๆทยอยกันออกไปนะคะเพราะว่าออกไปพร้อมกันก็เยอะมากเลยนะคะ อืม อ่ะนี่นะคะ ฝั่งทางนู้นก็มีนะคะ แม่ควานก็เกาะติดสถานการณ์นะคะข้างบนนะคะ ให้ดูภาพวิวสวยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ควานวันนี้ก็พามาเกาะติดสถานการณ์นะคะหลายจุดหลายที่นะคะ นี่นะคะ มาขอเกาะติดสถานการณ์หลายจุดหลายที่เลยนะคะ อืมนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะอยู่มุมสูงนะคะตอนนี้อยู่มุมสูงค่ะ อยู่มุมสูงนะคะยายนวลอยู่ทางนู้นเดี๋ยวไปหายายนวลกันเนาะ เดี๋ยวไปหายายนวลกันแป๊บหนึ่ง นี่นะคะดูภาพสวยๆงามๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปหายายนวลกันอีกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดงของช้างทางสวนสัตว์เขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดง ของช้างสวนสัตว์นะคะ นี่นะคะลงนะคะติดตามสถานการณ์นะคะ นี่นะคะเป็นการซ้อมเป็นการถ่ายรูปหมู่ไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะ <coughs> ไปดูคุณยายนวลก่อนอยู่ไหนอีกเนาะคุณยายนวลนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ นี่นะคะคุณยายอยู่นู่นคุณยาย ไปดูคุณยายนวลจันทร์กันนะคะมาร่วมงานด้วยค่ะ นี่นะคะคุณยายอยู่ทางโน้นคุณยาย ให้คนเข้าไปก่อนนะคะให้เชือกอื่นเข้าไปก่อนคุณยายค่อยทยอยมาตามหลังเขานะคะนี่นะคะคุณยายนวลนะคะพอควานกำลังกินน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กำลังกินน้ำอยู่นะคะคุณยายนวลจันทร์นะคะมาร่วมขบวนนะคะ พอควานนุ่งสโลงนะคะผูกผ้าขาวม้านะคะ ฮะ นี่นะคะ นี่นะคะแม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้ตรงคุณยายนวลจันทร์นะคะกับพ่อควานนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ